อ้าว อันนี้ปลา ปลาหมอชุมพรอู้กำลังหิวเหยื่อเลยลืมให้บางเที่ยง เลี้ยงเมื่อวันที่สิบแปด เดือนกุมภาพันธ์อันนี้ก็สองเดือนหนึ่งเดือน หนึ่งเดือนก็สามสี่มื้อ โอ้ตัวใหญ่กินใหญ่จริงเถอะ ปลาเนี่ยบ่อประมาณสองร้อยตัว ตัวใหญ่เติบเลย ในบ่อน้อยอีกบ่อละยี่สิบตัว หัวอาหารผมจะให้หัวอาหารกบหน่อยครับ มีโปรตีนสูงโปรตีนสูงกัน สามสิบเปอร์เซ็นต์ อาหารปลาดุกหน่อยก็ใส่ด้วยกันแต่ว่า โปรตีนยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์นี่ใหญ่สาทีนึงเขาว่า <laughs> โอ้มีหอดผักโป่งผักแหนเป็ด สุดยอดวะ บรรยากาศ หลังร้านซ่อมมอไซค์ มีบ่อปลา อันนั้นก็บ่อกุ้งว่าจะเลี้ยงปลาสลิดก็เลยมาลงปลาสลิดเลย ลงกุ้ง กุ้งเคียงกุ้งกุ้งเคฟิตน้อง เยี่ยมแม่งเลย แม่ง กินเยี่ยมเมื่อตั้งเดียววะ กินไรเดี๋ยวอ้วนเร็วๆ ตัวใหญ่ลักไปลงหงหน้ามึงไงมันใหญ่ๆนะ ปุ๊บปับปุ๊บปับอยู่ มีต้นอ้อยพัน อ้อยก็มี บักมี่ก็มี ไฟครับคุณ นั่งพักเลิกงานหาโมง มึงปลา แล้วเฮ็ดงานต่ออีก โอ้ ปลาหมอนี่ตายเลี้ยงแล้วบ่ใครตายเลย รอดทุกตัวเลย โอเคครับโอ้เดี๋ยวสูบน้ำไปไทยเพิ่งอีกครับว่าตัวใหญ่ปานใดแล้ว